อ้าวทำรายการ ถุงทองถุงเงินทำรายการ อือหือ
เอ้ยปลาเงินปลาทอง
อื้อหือ
ปลาเงินปลาทอง โอ้มียักษ์ก็รู้มีปลาเงินปลาทองนะเนี่ย แจ้งมาแจ้งมาอย่าน้ำพุ
โอ้โห อือหือ
ไม่น้ำไม่ออกอ่ะ
เปิดไมค์ เอ้ย อุ๊ อุ๊ อุ้ยได้ โอ้ยน้ำพุไล่โอ้ยโดนน้ำพุไล่โอ้โอ้
โอ้ยดีนะ
โอ้ยโดนน้ำพุไล่
นั่นนั่น โอ้ยดีนะเป็นไงเป็นไง
มันคาบอะไรไปอ่ะ ถุงทองคาบอะไร ถุงทองมานี่โอ้ยคาบอึ่ง เอามานี่เอาออก หัก ไม่ให้กินกินไม่ได้ ออกมา หนูจะกินไปทำไมอ่ะ หืม ดูให้น่ะ จะเล่นอึ่งอ่างเขาละ อืม